สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันจันทร์ที่ 28 มีนาคมนะคะ ภาพตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่าหลุดแนวรับตามเส้น Up Trend Line ลงมาแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องมือตามกราฟ 60 นาทีเนี่ยให้น้ำหนักในทางลงนะคะ ก็เรามองว่านะคะอาจจะมี rebound สลับระหว่างวันบ้างนะคะ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยลงระดับต่ำใกล้เขต oversold นะคะ แนวรับระยะสั้นเนี่ยจะให้ไว้ที่ 1390 ถึง 1385 นะคะ แต่ว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 1385 แนะนำให้ถอยมารออีกครั้งหนึ่งนะคะที่ 1370 นะคะ ส่วนแนวต้านนะคะก็ยังอยู่ที่ประมาณ 1,400 จุดเป็นหลักนะคะ อาจจะขึ้นเป็นเล็กๆทีละนิดทีละนิดนะคะ 1,400 1,405 1410 อะไรแถวนี้นะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วมองเป็นการพักตัวค่ะ Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว LPN นะคะ ก็ถือว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่อนข้างโดดเด่นพอสมควรนะคะ คือจะเห็นว่าราคาเนี่ยขยับตัวขึ้นพร้อมกับ volume ที่เพิ่มขึ้นอย่างหนาแน่นนะคะ เครื่องมือให้สัญญาณซื้อนะคะ ต่อเนื่องโดยตัวที่น่าสนใจนะคะคือ MACD ที่เข้าใกล้ Zero Line นะคะ ยืนยันว่าแนวโน้มเนี่ยน่าจะกลับมาดีได้อีกครั้งหนึ่ง แนวรับจะอยู่ที่ 13.3 นะคะ แนวต้านก็คือแถวเส้น 75 วันนะคะที่ 14 ถึง 14.2 และ Cut Loss ที่ 13 บาทค่ะ อีก 2 ตัวก็จะเป็น Short Sell นะคะ ก็คือการบินไทยกับ BCH นะคะ โดยตัวแรกเนี่ยการบินไทยนะคะจะเห็นว่า ขึ้นมานานถือว่านานเกินกว่าที่คิดด้วยนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยขยับขึ้นมาได้แม้ว่าเครื่องมือเนี่ยจะ overbought มาเป็นเวลานานนะคะ ก็คิดว่าน่าจะใกล้เวลาพักตัวเพราะว่าเครื่องมือเนี่ยอย่าเริ่มขยับค่าเป็นลบแล้วนะคะ ดูน่าจะไม่ขึ้นต่อไหวขึ้นได้ก็ไม่น่ามากนะคะ เราให้แนวต้านหรือให้จุด short ไว้ที่ 14 บาทนะคะ ถ้าหากว่าผิดทางขยับเกิน 14.2 เป็น cut loss นะคะ แต่ว่าถ้าถูกทางก็รอซื้อคืนแถว 13.1 ค่ะ ถัดมาเป็น BCH นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะ short sell หรือว่าขายออกมาก่อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่อยลงมารับนะคะ ตัวนี้เนี่ยเห็นว่าราคาเนี่ยนะคะย่อตัวลงมาแล้วนะคะ พร้อมสัญญาณขายจากเครื่องมือทั้งตัว Modified Stochastic แล้วก็ MACD เลยนะคะ คาดว่าน่าจะลงหาแนวรับเส้น EMA 25 นะคะ ซึ่งให้เป็นจุดซื้อคืนที่ประมาณ 10.2 ถึง 10 บาทถ้วนนะคะ จุด short จะอยู่ที่ 10.8 แล้วก็ cut loss ที่ 11 บาทค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ